สวัสดีจ้า ศูนย์เรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงและเกษตรทฤษฎีใหม่ตำบลคันไร่หรือสวนหมอลำทำเกษตร ยินดีต้อนรับคณะศึกษาดูงานจากสหกรณ์กองทุนการทำสวนยางบ้านนาเจริญจำกัด อำเภอเมืองบึงกาฬ จังหวัดบึงกาฬ ณ วันที่ สาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เดี๋ยวมื้อนี้พาพี่น้องไปเบิ่งบรรยากาศสดๆพร้อมๆกันจ้า
สวัสดีครับ ครับผมนายศิริเชษฐ์ศรีจอมพลผู้ใหญ่บ้านหมู่หกตำบลคำนาดีนะครับได้ มาพร้อมคณะสกย บ้านนาเจริญตำบลคำดีอำเภอเมืองบึงกาฬจังหวัดบึงกาฬนะครับที่ศึกษาดูงานที่ สวนหมอลำ เกษตร ว่าดีใจเป็นอย่างยิ่งนะครับที่ได้ มาศึกษาดูงานนะครับ ในเรื่องของเศรษฐกิจพอเพียงของพ่อหลวงของเฮานะครับเพื่อที่จะนำไป ปรับ ใส่กับในพื้นที่นะครับ สิ่งแรกที่ประทับใจนะครับที่ที่มาเห็นนะครับก็ตื่นตาตื่นใจนะครับตั้งแต่เริ่มเข้ามาจากประตูนะครับก็จะเห็น พืชผักธัญญาหารทุกสิ่งทุกอย่างนะครับคือ สดเบิดนะครับแม้กระทั่งกับข้าวนะครับที่ได้รับประทานเมื่อบางเที่ยงนั้นนะครับก่อนเที่ยงนั้นนะครับกับ ทางหมอลำเกษตรนะครับเพิ่งกะ ได้เก็บไผ่ตัวสิครับก็เก็บอยู่หน้าอยู่หน้าสวนนะครับมาประกอบอาหารให้ให้กับ ทีมงานคณะของเฮานะครับก็ถือว่ามื้อนี้นะครับ ที่ประทับใจอีกอย่างหนึ่งก็คือในการ ลงมือทำนะครับ กะไปเห็นหลายบ่องหลายบอนนะครับก็คือ ก็คืออยู่ตรงนี้ครับบริหารในการบริหารจัดการนี่ก็คือโอเคครับถือว่าเป็นต้นแบบที่ ทางคณะเรานะครับพร้อมที่จะเอาไป ปรับ ใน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 ครัวเรือนเฮาก็ต้องเริ่มต้นที่ของเฮาก่อนนะครับจากชีวภาพนะครับจากมูลสัตว์เศษอาหารนี่ก็ถือว่า สามารถที่จะนำไปนะครับปรับใส่หรือว่าเฮ็ดลงมือทำได้นะครับที่ครัวเรือนของเฮานะครับเพราะว่าเฮาก็เลี้ยงงัวอยู่แล้วนะครับก็ถือว่า อันนี้อย่างน้อยก็สิเอาเอาฐานนี่แหละครับไป
ฐานแก๊สนี่แม่นบ่คะผู้ใหญ่
ไป ครับ ครับฐานแก๊สชีวภาพนี่นะครับไปไปเฮ็ด แล้วก็ไปเฮ็ดให้ให้ไทบ้านนะครับได้ได้เห็นนะครับ ก็ต้องนะครับขอบคุณนะครับ ขอบคุณทาง ประธานนะครับ พ่อประธานทีมงานของ ที่เฮาได้มีโอกาสนะครับนำคณะของเฮามานะมานะครับอยากให้
ได้มาเบิ่ง
พ่อทำมาเบิ่งนะครับให้พ่อประธานกับท่านอบตนะครับเป็นจังไดครับ
มาเบิ่งแล้วม่วนบ่พ่อมามาเห็นมื้อนี้ม่วนอยู่บ่คะ
แล้วก็สิเก็บไปใช้
เก็บไปใช้พร้อม
แต่ว่าบ่บ่หมดครบทุกอัน ต้องเอาอันที่หนึ่งที่สองไปเรื่อยๆคือกัน
ค่ะ
ครับ
บ่
เราก็เฮ็ด
เขาก็คนเราก็คนเนาะพ่อเนาะ
ไปหน่อยหนึ่ง ครับแม่น
ครับผม
อา ไม่มีอะไรเก่งเกินคนเนาะพ่อเนาะ
เพราะเพราะว่า เพราะว่าในใจนั่นมักแบบเดียวกัน แต่ว่าเราเห็นยากหลายอย่างเราเฮ็ดไปบ่ได้คือเพิ่นซื่อๆแม่นเพิ่นเฮ็ดก็เฮ็ดได้
อืม บ่ได้ลงมือทำซื่อๆครับ
ยากตรงที่บ่ทันได้ลงมือซื่อๆดอก
อืม
แม่นแม่นแม่น
ค่ะพ่อ ค่ะมื้อนี้ขอบคุณหลายๆค่ะ ขอบคุณที่มาเยี่ยมยามถามข่าวเนาะค่ะเนาะ อั่น โอเคอยู่เนาะพ่อเนาะ ม่วนอยู่เนาะ
ม่วน
ครับ
ม่วน
มาจุดนี้จุดสุดท้ายนี่ม่วนแท้ <laughs> ได้ความรู้หลายอีก
ถ้าหากว่าอั่นมาเร็วกว่านี้
เพราะว่า มันมีแนวเฮ็ด
ผมว่าเวลามันน้อยอยู่ครับ
ได้เบิดนะ
เอออุปสรรคนิดหน่อยครับมันก็เลย
เอาไว้โอกาสหน้าครับ
ค่ะ
ได้มา
ชื่อกาญจนา ศรีชุ่มนะคะ มาจากตำบลคำนาดี อำเภอเมืองบึงกาฬ จังหวัดบึงกาฬ มาในทีมงานของกยทหรือว่าการยางแห่งประเทศไทยเนาะค่ะให้มา
มาเบิ่งงานสวนหมอลำทำเกษตร
แม่นค่ะ เพิ่นให้มาดูงานสวนหมอลำทำเกษตร ที่เห็นจริงทำจริงอะค่ะ ก็เลยเพิ่นก็เลยให้มาเบิ่ง แต่ว่าทางทีมงานเราก็แบบภูมิใจแล้วก็ติดใจสิ่งที่เพิ่นเฮ็ดให้เห็น จั่งอันดับแรกก็คือแก๊สแม่นบ่ค่ะ แก๊สตัวนี้นะคะ สุดยอดค่ะ สุดยอดอีหลี เห็นภาพจริงที่หมอลำเพิ่นอธิบาย ที่เพิ่นให้ความรู้แบบบ่ต้องได้ซักถาม คือแปลนหมดหรือว่าอธิบายแบบละเอียด
เข้าใจง่ายอยู่บ่คะ
แม่นค่ะ อยากให้ทุกท่านนะคะ เข้ามาเบิ่งในจุดตรงนี้ จะมีความประทับใจในการต้อนรับ ในการอธิบาย ในทุกอย่างที่เรามองเห็นภาพโดยชัดเจน เพิ่นเฮ็ดจริงทำจริงเนาะค่ะ แต่ในเรื่องการทำเกษตรเนี่ยคือสุดยอดของเพิ่นแล้วนะคะ แค่เราต้องมาเอาวิธีการการเรียนรู้จากเพิ่นไปพัฒนาชีวิตคุณภาพชีวิตของเราแม่นบ่ค่ะ จากคนอื่นก็บ่ได้เข้าใจในทฤษฎีตรงนี้ แต่ว่าของของหมอลำเฮ็ดนี่คือใส่ใจหมดทุกเรื่องทุกอย่างถึงได้ออกมาสมบูรณ์แบบจั่งซี้แม่นบ่ค่ะถ้า
ขอบคุณที่มาเติมกำลังใจเด้อ
ค่ะ
ขอให้เดินทางโดยปลอดภัยนะคะ
ค่ะ ค่ะขอบคุณหลาย
เราจะเราจะพัฒนาศูนย์เราไปเรื่อยๆนะคะ
ๆค่ะ ค่ะ
เพื่อรับพี่น้อง
ค่ะ
พี่น้องมาก็ปีนี้มา ปีหน้ามาก็สิเห็นได้ เห็นแนวใหม่ขึ้นอีกจั่งซี้นะค่ะ
ค่ะ ณ โอกาสนี้ก็ขอขอบคุณเจ้าของสถานที่ทุกคนนะคะ แล้วก็รวมถึงหมอลำทำเกษตร ขอขอบคุณหลาย ๆ ค่ะ
ค่ะ เดินทางปลอดภัยค่ะโอกาสหน้าหวังว่าเราจะได้ต้อนรับท่านอีกค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณค่ะสวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ